ใจเย็นพี่ เฮ้ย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 ใจเย็น ค่อย ค่อย
อยากไป อยาก
อยากทำอะไร อันนี้นะ ไป ตาของให้ ดีนะ ไป ไปลบคือนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มตรง ตรงตัวได้
แค่นี้เสร็จยัง
ยัง ต้องต้องต้องให้ ให้ปั่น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 ได้โอ้ยอยากเห็นลูก
ต้องปั่นให้ได้เพราะอะไรอ่ะ
ได้ น้ำปั่นนะ ไม่ ไม่ลบ ชื่อด้วย ใจเย็นๆนะ
ต้องปั่นให้ถึง ให้ถึง เสาอันนี้ใช่ปะอะไร
ไปเลย
อะไรอ่ะนะ
เลย เพื่อ เพื่อแฟนให้ขี่รถ
เอาน้ำ
ไปส่ง
เดี๋ยวไปให้
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำให้
น้ำอะไรลูกเอาน้ำอะไร
อะไร
นี่จะกินน้ำ
เชี้น้ำอะไร
อะไรพี่ เออ
น้ำ
อันนั้นน้ำอะไรอ่ะ
อะไรใช่ปะ
เร็ว
ของซีแกมน้ำอะไรอ่ะ
น้ำหนมสดปั่น
นมสดปั่นเออเอานมสดปั่นชัวร์เอาน้ำอะไรเดี๋ยวฝากฝากซีแกมไปซื้อ
ผมเอาจะตาบรี่ปั่น
บลูเบอร์รี่ ว่าบลูเบอร์รี่
วัด
สตรอเบอรี่เหรอของเจ๊อะ
ไม่บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่
นี
ได้ดูว่าน้องมีเปล่า
่
ไป
ไปเดี๋ยวแม่อ้อมเอาเอาตังค์ให้
แม่ แม่แม่ทำง่ายจัง
ทำไมต้องไปไกลจัง
เอ้ยชี้
อดแดกอย่าแหกปาก
แกล้งเหรอ
เยียยายา ยา
ทำไมอะหกไปแล้วเหรอ
อดแดกเลย
เอออดแดกเลย
แม่
ดูดูดู
ไปเร็ว
ดู
หกไปแล้ว
อดแดกอย่าแหกปาก
ยาย
เศร้าเลย
นี่กดกดกดไปใจแล้ว
โน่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 
กด กดนี่ไปเลยเร็ว เร็ว เร็ว
แม่ทำไม่ได้อ่ะ
นี่กดกดกดตรง ตรงนี้ไป
ทำไม่ได้อ่ะ แม่
ค่อยค่อยค่อยๆลูก
แม่ มันสูงไปอ่ะ หาไม่ถึงแม่
ขาไม่ถึง
อืม แล้วนั่นก็ไม่ดีด้วย
อะไรอะไรไม่ดี
อะไรไม่ดีลูก
ลอง ที่สี่สี่คัน วูดวูดก่อนเปล่า ลองเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราสอง สี่ เรา เอาเปล่า